เฮาตีก็ว่ามีศูนย์ดิ
เออตีแต่ว่ามันบ่สวนมันสิซ้อนกันบ่นอนกล้วย
เขาเพิ่นว่ามันเอาอีหยังส้นกัน
น่ะหัวตี
อืม
หัวมันเป็นหยัง หัวมันเป็นอีหยัง
อืม
เอาแปดมาใส่กล้วยมันส้นกันมันทางกันจังซี่มันเอาตัวแปะกันบ่เขาว่า
เออโอ้
แมะกันบ่
โอ
แม่กั้น
ตอนมันสิล่มนะมันสิคอยแมะตัวแม่กันบ่
แม่น เออ
ป้าดคนอีหยังคือเก่งแท้
เก่งเนาะ เก่งเก่งเก่งผู้ตี
เพิ่นตีให้เลยได้ทั้งบนทั้งล่างมันบ่พอใจ
ได้ทั้งบนทั้งล่างอันสิมีอีนายหนึ่งมาบอกพ่อจ้อยว่า จะไปซื้ออะไร72มันอัน
ครับ
82ก็อันนี้ดอกก็ซื้อไว้จักเล็กจักน้อยแน่แล้วบอก
ครับ
ผมก็เลยไปซื้อไว้ เพราะว่าถือตัว
เนี่ย
เก็ดตัว2ตัว28นี่ถือ40,000 ตัว67นั่นถือ50,000
อืม โอ้โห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 
แล้วก็ตัวเลข 3ตัวตัว 8 67นี่ก็ถือ100ครับ
พ่อจ้อยเพิ่นได้เลขสามตัวเนาะ คุณน่ะ
โทษโทษโทษ
ก็เลยเป็นแสนกว่า
เกือบ เกือบ200,000อีกแล้ว
แมนครับแมน้
เอ ยเนาะ
อันนี้พ่อจ้อยนี่ เว้าไปตามความจริงบ่ตัวผู้ใด
จ้า
ผู้ใดอยากได้ก็ไปนำพ่อจ้อยนะ
จ้า
ครับ
ผู้ใดบ่ไปก็สร้าง ผู้ใดว่าพ่อจ้อยขี้คุยก็ตาม
ครับผม
อืม
อยู่หันละเบิ่งให้ดีอย่าเพี้ยน
เอา
ห้ามเพี้ยนขั้นเพี้ยนคันผู้ใดตีเลขพ่อจ้อยเพี้ยนคนผู้นั้นสิบ่ถือเลขครับ
เอาฟัน
อืม
ฟังดีๆเด้อพี่น้องฟังพ่อจ่อยเว้า
พ่อจ้อยย่างไปน้ำหนทางครับ <coughs> ย่างไปน้ำหนทางไปเห็นบักหนึ่งย่างมา เลียดดังเลียดดังออกปูดปูดมาถึงสองหูดัง
อืม
อืม
เอ้ามันก็ยังเลียดดังออกน้ำเอิกน้ำหยังที่เลียดแดงใจวายบาดนิ้วสั่นพอเจ้าเล่นยางไปไกลมึงผู้ใดตีมึงผู้ใดให้มึง
อืม
ที่จะงึกหัว
โอ้บ่ปาก
พ่อปาก
เลียดมันก็ปูดปูดปูดไหล
นำ
อืม
ลงน้ำเอิกแดงใจวาย
อืม
อันก็เลยเอามือไปเศร้าเบิ้งอันใบบาไลมันมาเบิ้งใกล้ๆว่ามันสิมีห้อยคนตีบ้องสินะบ่
อืม
เออ
มี ถามมันมันก็ว่าบ่มี
อืม
โอ้มึงเฝ้าไปหาหมอเด้อว่าซั่นกูสิไปทางไม่อยู่กูบ่ได้พาไปก็เลยวาจั่งสิ
เออ
วันนี้พ่อจ้อยก็เลยย่าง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 ไปทางที่มันย่างมาล่ะเราไปเห็นคนสองคน ถางปลาอยู่ ถางปลาสิแล้วแล้วมัด บ่มีไม้เป็นจักต้นมีแต่ไม้แห้งบาด
อืม
บัดนี้เขาก็เป็นเขาก็ขนมาแล้วก็มัดมัดมัดเป็นมัดเป็นมัดเต็มอยู่บางเขาทาง
ครับ
อืม
เขามัดไปแล้วมัดหัวมัดท้าย บัดนี้โอ้ยเจ้ามาพอดีแล้วพ่อจ้อยว่าซั่น มาเฮ็ดน้ำกันเฮาบาดเฮ็ดให้ว่าซั่น
อืม
ครับ
มาขนไม้กองออกไปกองไว้ว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันแม่นบ่แม่นเขาว่า
โอ้
โอ้ยมันแม่นบ่พวกเจ้าเฮ็ด ฮอดลมฮอดตายบัด นั่นเขาสิมาล้างมือเฮ็ดนี่มัน แม่นอยู่บ่แม่นว่าซั่นแม่นเขาก็ว่าแม่นทั้งสอง
อืม
อืม
เลขคือหยุดคืออยู่แล้ว ผู้ใดเอาได้ก็เอาผู้ใดอยากรวยก็เอาอยู่ในนี้
โอ้ หยุดอยู่กับผู้อันเลียดดังออกหั่นละติบ่
แมนอันนี้ตัวนี้ต่องวดบาดนี้ผมก็เลย ขนไม้กองออกเบิดแล้วนะ ก็เลยหูเมีย ในคืนนั้นตี 2:30
อืม
หูเมียในคืนนั้น
แต่มันหน่อยหลายมันแหงอยู่ไกลๆตรงนั้น
ก็เลยอธิษฐานว่า ขั้นเลขที่ถือขาเดียวกับฝันบ่ให้ฝันขั้นเลขถือสองขานี่ก็คือฝันต่อในคืนเดียว
ไปไหนน้ำหน่อย อืม จ้า
พอจ้อยกับยางมาทางเส้นเก่าครับนอนลงอีก
อืม
ยางมาทางเส้นเก่ายางไปยางไปทีนี้แต่มันยิ่งว่าเด็กน้อยตกน้ำเด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น
อืม
เด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น พอจ้อยก็เลียนเลยเลียนไปอยู่ในสาอีนั่นเอามือ มันมีกุกไม้จังซี่มันก็กอดกุกไม้จังซี่น้ำมันลึกน้ำย่างใส
จ้า
เลี้ยวไปจังซี่แล้วจมมิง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 ลงเด็กน้อยน่ะ
ครับ
อืม
บ่มันลงไร่นั่นดิลงไร่ไง
อืม
จมลงไปนอนแองแบงอยู่
อืม
อีนั่นก็เศร้าอยู่เศร้าอยู่มึงก็ว่างกงไม้มึงก็ว่างกงไม้เส้นยานมันตายผู้จ้อยยานมันตาย
อืม
ป่านนี้มันก็ว่างพอดีมึงก็เฝ้านี่ยังมันสิตายว่าซั่นถึงดินปั๊บ
อืม
นอนซื้อเอียดเลียดอยู่
โอ้
ป่านนี้พ่อจ้อยก็ว่า ว่างกงไม้ว่างกงไม้ว่าซั่น ว่างแล้วมันก็เอาหนาลงมุดปูดเลยมัน บ่มุดไปกอดที่ เศร้าเลยเศร้าเขาเสียเนี่ย
ดึงเสีย
ดึงข้อเสียกันมาแกได้แกได้แกได้ขึ้นมามาไล่ไง
ครับ
เด็กหน่อย
อืม
บ่แม่นเด็กหน่อย แม่นบักไข่
โอ
โอ้้แม่นไอ้ไข่บาดนี่
แม่นบักไข่เอาอีห่านี่ตัวกูตัวนี้หั่นดอก
อืม
อืม
กูรู้ว่ามันเล็กน้อยตายน้ำโอ้ยมันมึงดื้อมึงมึนเนาะว่าซั่น
เออ
ว่าให้
จ้า
เออ
ป่านนี้ก็ยังย้อนไปงวดก้อนผมอยู่ ในความฝันผมน่ะ สุด
อืม
ครับ
ก้อนมึงก็ไป
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้มาหาพ่อจ้อยนี่เดี๋ยวนี้มืออื่นมือฮื้อมือนึงไปนี่สิมาหลายครับ ที่สิมาหาพ่อจ้อย แต่ว่าพ่อจ้อยสิปล่อยอยู่บ้านสุดท้ายพ่อจ้อยสิปล่อยคู่เดียวหางเดียวครับ
ครับ
ที่เขาตีให้ครับ
เออ
โค้งสุดท้าย
แมนครับ
สิปล่อยหางเดียวเท่านั้น
หางเดียวคู่เดียว ถือบ่ถือก็เรื่องของเขาแต่พวกเขาตี
เอา
ประมาณ
เดี๋ยวนี้เขาตีไม่ให้พ่อจ้อยแล้วครับ
ครับ
พ่อจ้อยมันเปิดเผย
แต่ว่าบ่เปิด้เผยแม่นบ่ครับ
โอ จ้า
พ่อจ้อยสิเสียงเบิ่งคักๆก่อนว่าเลขมันสิเป็นจังไดมันสิขยับเขยื้อนบ่จังซี่ล่ะ มันสิถูกบ่จังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้พ่อจ้อยนี่ก็เว้าคือเก่า ก็คือบ่อยากถือก็ถือเลขออกถือออกอีหลีเลขซุ่มนี่
อืม
ครับถูก
บ่แม่นคุย
มันเป็นคุยพร้อม
อีหลี ถูกอีหลี
ถือกอีหลี
ถืออีหลี
นั่น
ก็จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยนี่ สิฝันแม่นหรือบ่แม่น บ่แม่นฝันอีหลีครับฝันอีหลีอันนี้ฝันอีหลี
จ้า
ฝันในเทวบุตรเทวดาเห็นครับแม่นางธรณีที่เพิ่นยกพ่อจ้อยอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
จ้า
กับเทวบุตรเทวดาเพิ่นเบิ่งพ่อจ้อยอยู่ครับ
ครับ
พ่อจ้อยเสียในสิ่งนี้
เพิ่นหนุนพ่อจ่อยตลอดเนาะ
แม่นครับ ก็สั่นพ่อจ้อยบ่ฝันแม่นปานนี้ดอกมันสิไปเอาจกมาจะใส่ความฝันคันสิมาตัวคน
โอ้ ฝันได้สู่งวดนี่ติ
เมื่อฝันในทุกงวดเนี่ยเอาฝันบ่เป็นตะถือกระถือเนี่ย
ครับ
กันได้ก็ตี
ผู้ใดบ่เสียก็บ่ต้องเบิ่งพ่อจ้อยครับผู้ใดบ่เสียว่าโอ๊ยบักข้างหัวล้านมึงขี้คุยไร ก็บ่ต้องเบิ่ง
ครับ
ถือกอีหลีเด้อพ่อจ่อยแล้วถือกอีหลีพี่น้อง
ก็พ่อจ้อยก็บอกอยู่แล้วว่าคันเลขออกเฝ้ามาหาพ่อจ้อย มาเบิ่งบิลเลขว่าตัวใดถูก
ครับ
อืม
กับเบิ่งเงิน
ถืออีหลีบ่ติ
กับเบิ่งเงินสินับเงินให้เบิ่ง
ครับ
อีหยังกอดเสียงนับเงิน
เป็น
โอ้ย
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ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 ครับ
<laughs> นี่ล่ะ
เสียงน้ำเงินเป๊ะเป๊ะเป๊ะเด้อพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นเบ้าเท็จบ่แม่นขี้ตัวบ่แม่นขี้สอตอแหลครับพ่อจ้อยนี่เบ้าเป็นความจริงผู้ใดอยากได้เตียว
ครับ
ก็บ่ได้อยากร่ำอยากรวยสัตว์เลย
บัดนี้โทรขึ้นมาตีแล้ว
เบิ่งเอา
เฮ็ดจังไดก็ถึก
ตี
เฮ็ดจังไดก็ถึกสองอันนี่
ครับ
ก็จังเถอะเบิ่ง
จ้ะ
ว่าพ่อจ้อยสิขี้คุยหรือบ่คุย
จังถาเบิงพี่น้อง
ที่แรกนี่พ่อจ้อยย่างไปน้ำมันทาง บักนั่นย่างมาเลียดดังไหลปูดปูดออกครับ
ครับ
ทางออกทางออกหันใจแสดงทางออกไหลครับ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เลียดแดงใจไว
เอาตีความฝันพ่อจอยพี่น้อง
พ่อจ้อยนี่เบิ้งแล้วครับตำราฝัน ว่าสิได้ โชคได้ลาภครับ
กันฟันเห็นเลือด
ผู้ใดเห็นเลียดครับผู้ใดเห็นเลียดครับ
ฝันเห็นเลือด
ตามตำราบ่ครับ
แมนพ่อจ้อยก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆมันก็เลยไปกอดข้อมันมาเบิ่งว่าเขามีหม่องตีบ้องสินะ ปูดปูดปูดยุ่งสารเลียดไหลบุ่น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 เต็มเอิก
เป็นผู้ชาย
เป็นพ่อไส้ครับ วันนี้พ่อจ้อยก็ว่าโอ้ยกูบ่ได้พามึงไปเด้อไปมึงเฝ้าไปหาหมอพ่อจ้อยก็สุกหลังมันไป พ่อจ้อยก็ย่างไปย่างไปไปพ่อ เขาปั๊มไม้อยู่ แต่ว่าบ่มีกกไม้เป็นพ่อต้น เป็นได้ยังไงเห็นดิ
ครับ
มีแต่กกไม้แห้งบัดแต่มีแต่รุ่นซ้ำแขนนี่บ่มีรุ่นใหญ่ แล้วเขาก็ท่อนไว้ท่อนไว้มัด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 เป็นแถว ข้อดีละเจ้ามาตุ้ยจ้อยมาเฮ็ดน้ำกันเฮา
เขาว่า
ห่วย ห่วยมันแมนอยู่บ่เจ้าพวกเจ้าสิข่อยเฮ็ดน้ำอยู่บ่พวกเจ้า ถางแล้วแล้วสิข่อยสิมาเฮ็ดนะแม่นซั่นแม่นแล้วว่าซั่น
แม่นแล้ว
นี่แล้วพ่อจ้อยถึงว่า ความฝันพ่อจ้อยนี่คันมันอยู่มันสิเป็นจังซี่เลย ทุกงวดทุกความฝันครับ
ครับ
คันเลขอยู่
คันเลขอยู่ครับ
ฝันแบบนี้เลย
ก็คือยายแขวดำละโอ้ยเสียข่อยนอนน้ำอยู่บ่โอ้ยมาแม่นแม่นเฝ้ามานอนแล้วว่ะเฝ้ามา
ครับ
นั่นแหละมันคืออยู่คือติดเลข แน่นอนถือกี่ลิ ไปจังเถอะเบิ้งครับจังเถอะเบิ้ง
ถืออีหลีอีกแล้วเด้อพี่น้อง
อีกบ่โดนอีกบ่โดนอีก4-5 มื้อ
อีกสี่หามือเบิ่งแน่นอน
เดี๋ยวเบิ้งแน่นอนว่า
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
พ่อจ้อยนี่ โค้งสุดท้ายนี่ ไปจังเถอะเบิ้งว่าพ่อจ้อยสิปล่อยตัวใดครับหางเดียวครับ
หางเดียว
เลข3 ตัวหางเดียวครับ
สามตัวเม็ดเดียว
เอาพี่น้อง
ครับผม
ถ้าฟังเด้อทั้งอันแอดมินสิมาตามให้ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวหางเดียวครับ
จ้า
ว่าผู้ตีนี่ยังแม่นยังคิวอยู่คือเก่าบ่ครับ นี่เป็นงวดที่2ครับ
เพิ่นตีให้
แมนครับ
ป้าดเพิ่นคือตีเก่งบ่เนาะ
พ่อจ้อยก็เงือด
เฮาก็บ่ตีเนาะบาดนี้เนาะ
พ่อจ้อยก็เงือดว่าคนทั้งโลกนี่ตีศูนย์เบิด
แล้วตีให้ผู้เพิ่นตีเก่ง
เลขพ่อจ้อย
ครับ
แม่นแม่น
ซ้ำพ่อมันบ่ถือ
แม่น
<laughs> พ่อจ้อยก็ตีก็บ่ถือ
ว่าแอดมินก็ยังตีเป็นศูนย์เหมือนเนาะ
แม่น
แม่น
แต่พ่อจ้อยนี่ก็ยังตีว่าอายุพ่ออายุแม่นี่ออกแน่นอน
<laughs>
72เนาะโอ้
72ออกแน่นอนออกล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
จังสั่นล่ะเห็นบ่สั่น
มันผัดเป็นขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ก็ยังมั่นใจตัวนี้
เอ้ยขึ้นไปแต้มหนึ่งเอาก็จังสั่นล่ะ
บาทนี่
บาดนี้พ่อจ่อยฝันในคืนเดียวสองรอบ พ่อจ่อยก็ย่างไปทางเส้นเก่าละนอนลงอีก
นอนอีกฝันอีก
นอนอีกฝันอีกในคืนนั้น
ครับ
ย่างไปได้ยินแต่เสียงมันยิ่งเอิ้นว่าเด็กน้อยตกน้ำเด็กน้อยตกน้ำว่าซั่น ข่อยเอาบ่ทันว่าซั่น ตกไม้อยู่ข้างสาครับ
ครับ
น้ำใสใสน้ำเห็นแต่เด็กน้อยจมนิ่งๆผมแล่นไปนะโจมลงโจมลงไปนอนหงายแก่แดอยู่ มึงก็เฝ้าได้หยังบ่มันตายบ่น้ำเลิกปานนั้นว่าซั่น มุดมุดมันปล่อยกุกไม้ว่าซั่นบอกคนเอามือจับปล่อยกุกไม้นะ
ครับ
พอดีมันก็เอามือนี่แหละมือมันมุดปูดลงมันก็เอามือนี่แหละไปจับเอาเสียเล็กน้อยนี่ขึ้นมา
ครับ
ไล่ไง
ดึงขึ้นทั้งไงเลย
ดึงขึ้นแล้วไงโอ้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแม่นบักไข่ปากแดงจ้อยวอยอยู่
บู
โอ้ยอีห่านี่ตัวแล้วว่าซั่น บักไข่มันมาอีหยังบักห่านี่มันจังดื้อจังมึนว่าซั่นผมว่า
ครับ
จม
จมเดี๋ยวตัวว่ามันตายนะ เพราะว่าไปตึกแหกูคือกันบ่ลงกูยันมันตายกูบ่ตึกแหพ่อบาทว่าซั่น
น้ำก็เป็นหนึ่ง
ยังปุดอ่ะยังไปงวดที่ผ่านมาปุดอ่ะ
อืม ครับ
จ้า
น้ำก็เป็นหนึ่งเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งคือ
จนเสด็จเสด็จจนเฮียกุ้งหมดนี่เลย
พ่อจ่อย
เก่า
เป็นความจริงอ่ะมันเป็นคือความจริงนี่ไหม
ตีเบี้ยงต้นนี่ตัวใดพ่อจ่อยบ้านนี่
บ่เพื่อนพ่อจ้อยตีด้า
จ้า
บ่เพื่อนพ่อจ้อยตีนี่ พ่อจ้อยตีนี่101
101โอ้
เพราะว่าน้ำมันก็เป็นหนึ่งเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
บาทนี้
ง่ายๆตัวนี้
ตัวหนึ่งอีกนี่มันจะเป็น401ตัวหนึ่งจะเป็น451เอานี่นี่นี่
ทั้งไง
พอจอยเราเขียน
นี่
101
ให้ละ
นี่เอา
นี่เดี๋ยวเบิ่ง
เขียนเอา
เออตามนี้ตามนี้
ตามนี้
จักสิถือ
เราเขียน
เอาเขียนเอากัน
บ่ถือเครื่องกลมไม่ว่างเลย
ตัวพ่อจอยมากเนาะ
แมน
ตัวมักตัวชอบ
ตัวหนึ่งตัวพอจ้อยบ่ลงก็คือ411ครับ
101นี่ตัวเด่นเลยพระเอก
แมนครับมันสิมีศูนย์ แต่ว่าไข่นี่บ่หนีศูนย์กับหนึ่ง
โอ้ตามลัทธิ
รับประกันในรถล้านเปอร์เซ็นต์
451
โอ้ไอ้ไข่นี่เนาะ
แมน เห็นบ่งวดนั่น งวดมันมาตัว161นั่นคำแอวแท้ๆมันออกอยู่คำแอว
เอาตัวเด่นขึ้นเอาตัวเด่นขึ้นก่อน
บ้านนี้ไอ้ไข่ตายเนาะ
101
ไอ้ไข่ตายโอ้มึงตัวกูตัวนี้ซั่นดอก มึงก็ว่าเด็กน้อยมันว่า
โอ้101
บ้านนี้ไอ้ไข่ตายเด้อพี่น้องเด้อตีซอยพ่อจอยเด้อพี่น้อง
101แล้วใครตีออกมาชัดๆแล้ว
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ เอาไว้ในใจแล้วเลขตัวที่พ่อจ้อยนั่นพ่อจ้อยก็สิ
401
พยายามมาเช็คมาร่วมดีๆต้องค่อยสิเอาให้พี่น้องซื้อครับ
อันนี้เบื้องต้นเนาะพ่อใจเนาะ
มันสิแมนบ่แมนถ้าเบิ่งว่าเลขตัวนี้มันสิออกบนหรือออกล่าง
แนวทางเบื้องต้น
บ่มีอยู่นำพ่อจ่อยตีครับ
แล้วผู้เพิ่นเคยตี แล้วเพิ่นก็ตีบ่คือพ่อจ่อยตีซ้ำบ่
ตีบ่คือตี
แม่นครับ
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่ตี
เพิ่นตีเอาอยู่กองไม้ครับ
โอ้ ผู้เพิ่นตี
ต่องวด เพิ่นถามว่าต่องวดแบบใด
เออ
เท่านั้น เพิ่นเอาแตะกองไม้เท่านั้นครับ งวดก่อนนั่นเพิ่นถามพ่อจ่อยวาจั่งซี้ ระวังจบตัวใด
ครับ
ระวังจบตัวใด ก็คือพ่อจ่อยว่าระวังจบคือควายชนกัน
โอ้
นั่นล่ะ เลขที่ถืออยู่หั่นแล้วว่า
นี่พ่อจ่อย
ติ
พ่อจ่อย มักเลขตัวนี้ หลายๆ นี่
คันมันมานี่บ่เหลือ คันมันมานี่
บ่ไปไส ไปบ่รอด
บักไข่นี่มันเป็น 0 กับ 1 บักไข่
แต่เก่า
มั่งอะติ
เป็นซี่ตลอดบ่พ่อจ่อย
เออ ตลอดเลย ว่าหั่น เอ้า มันมาค้ำแอวบอก 1 1 1 6 1 มันก็ออก 40 เนี่ย มันก็เป็น 1 กับ 0 น่ะ ค้ำแอว โอ้ย ว่าซั่น คนใต้ว่าค้ำแอวไปเลข 4 ว่าซั่น
นี่เด้ นี่เด้
เออ ออก 4
นี่เด้ ค้ำแอวกับซี่เพิ่นเอง
041 ถือขวดสามตัว
โอ้ คักเว้ย
เบิ่ง
เอาปากกาสีแดงมา บ่ อันใหญ่ นี่บ่ ใส่ก่อน เน้นตัวใดกว่าพ่อจ่อย
101
101
101 เอาพี่น้อง FC เขียนเลยครับ 101 พี่น้องไปใส่เหมือดเนาะ ไปเฮ็ดอาหาร
<laughs>
หุงหาอาหาร
สองตัว แล้วบ่ ตัวใดพ่อจ่อย
สองตัวก็คือ 01 หั่นล่ะ
01
01 41 51 หั่นล่ะ ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ
เด็กน้อยตกน้ำเนาะ คืออยู่พ่อจ่อย
41 51 แต่เน้น 41 51 เน้นหมดอยู่หั่นแหละ
นั่นล่ะ
เน้นหมดบ่นี่
51 ก็เน้น
ครับ สามตัวน่ะ
ขึ้นก็ลง
แม่น มันสิไปไสบัดนี้
ก็คือพ่อจ่อยนี่ก็คืออดบ่ได้ดอก ก็คือพ่อจ่อย
ตรวจสอบแล้ว
คือสิเอาผู้เดียวบ่ได้ดอก
ครับ
ก็คือสิ
บอกพี่บอก
แบ่งปัน
น้อง
นำอีหยังให้พี่น้องกับคืนจังซี่ล่ะ คันมัน
แบ่งปัน แบ่งปัน
ครับ
แบ่งปัน โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวหางเดียวครับ
จ้า
โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวหางเดียวครับ
เบิ่งเอาเด้อ
กระจังกระจอบกระเบื้องครับ ให้ติดตามช่องนี้แหละครับ ช่องหนึ่ง
ติดตามเด้อค่ะพี่น้อง
กดติดตามไว้ครับ
กดติดตาม
เพราะว่าบ้งให้ 67 เลยครับ
ครับ แม่น แม่นของโอปอเพิ่นได้มื้อเลขออกสู่เที่ยวเลย
แม่น
เพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
เพิ่นอยู่ใกล้ เฮาผัดอยู่ไกลเติบ
พี่น้อง FC ก็อย่าว่ากันเด้อ หาลางเทื่อมา เอาคือ
บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ว่า บาดนี้พ่อจ่อยสิปล่อยให้คนทั่วโลกครับ ซ่องใดมานี่สิออกตัวเดียวหางเดียวโคโลน บ่ถืกก็ซ่างมันครับ
ถืกเป็นถืก ผิดเป็นผิดเนาะพ่อจ่อยเนาะ นั่นล่ะ โอ้ย สุดยอดตรงนั้นล่ะครับ
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็คืออดมาโดนแล้วจังซี่นะ ความอดความทนนี่อดมาโดนแล้ว ปล่อยเลขหลายตัว
ครับ
คันเทวดาฟ้าดินแม่นางธรณีซอยพ่อจ่อยนี่ถืกแน่นอน
หมุนจังซี่อีกหน่อยนะพ่อจ่อยบาดครับ
รับรองว่าถืกแน่นอนครับ เลขพ่อจ่อยนี่ถืกอีหลีครับ
ถืก
บ่แม่นถืกอีหลี แล้วก็ฝันอีหลีครับ
แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง แม่นความพ่อจ่อยเว้าอีหลี
แล้วก็บ่แม่นเลขเขียนเลขเฮ็ดเลขคำนวณครับ เลขฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียวนะครับ
กับมีเลขลับมาให้พ่อจ่อยปล่อยเท่านั้น พ่อจ่อยก็สิปล่อยครับ พ่อจ่อยก็ต้องพิจารณาเป็นงวดๆ ไปครับ เพราะว่าหนึ่ง
คุณอาตอมเพิ่นว่าแม่นอยู่จ้า ว่าซั่น ได้เบิ่งอยู่ว่าซั่น อ้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณอาตอมครับ
เพิ่นเป็นแฟนจริงล่ะ เพิ่นติดตาม เพิ่นเลยรู้ว่าแม่นอีหลี
ห้ามเอาความฝันพ่อจ่อยบิดคิ้วครับ ไปเว้ากันก็เว้ากันไปตามความจริงครับ เลขที่ได้ถืกครับ
ตีก็ตีเอาความฝันพ่อจ่อยโลด
แม่นครับ อย่าไปว่าจังซั่นจังซี่ แล้วฝันจังซั่นจังซี่ อย่าไปตั๋วกันครับ คันผู้ใดตั๋วบ่ได้เงินครับ อันนี้พ่อจ่อยก็คือกัน
นี่เด้อ
พ่อจ่อยนี่โค้งสุดท้ายพ่อจ่อยสิให้เม็ดเดียวหางเดียว
ครับ ครับ พ่อจ่อยลงได้ครับ
ว่าสิเก่งบ่เก่งก็จังเถอะเบิ่งครับ
จังถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย งวดนี้ต้องตามแน่นอน
แม่นครับ มันสิมีหมัดเด็ดครับ
งวดนี้ต้องมาตาม
นอกหมัดเดียวครับ
ครับ คุณอาตอมว่าค่อยมากพ่อจ่อยเว้าว่าซั่น เอ้า
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ